สวัสดีค่ะสาวของช่องจูน Juneminney กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันในคลิปแนะนำบราที่ใช้ในการแต่งตัวนะคะ ซึ่งบอกตรงว่าตั้งแต่เริ่มทำบล็อกเกอร์มาเนี่ยก็มีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ขึ้นเยอะมากนะคะซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นจูนก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์นี้มากๆเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังเลือกบราไม่ค่อยถูกอะไรอย่างนี้บ้างบางที แต่พอได้เริ่มทำเนี่ยก็ได้ใช้บราหลายรูปแบบมาก แล้วก็บวกกับทุกๆวันนี้ก็คือก็ยังมีเพื่อนถามนะว่าเฮ้ยชุดแบบนี้ใช้บราอะไรชุดแบบนี้ใช้อะไรเพราะว่าบางทีเพื่อนเราก็ไม่ได้มีการสไตล์แต่งตัวเหมือนเราเกือบทุกคนใช่ไหมล่ะก็อาจจะยังไม่รู้ ก็วันนี้นะคะจูนก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะเลือกการใช้บรานะคะอย่างเช่นตรงเนี้ยการใช้บราเนี่ยแล้วก็เสื้อผ้าลักษณะแบบไหนนะคะก็เป็นบราที่จูนใช้เป็นประจำนะคะ มาตลอดแบบเริ่มเริ่มทำมาก็คือใช้บราเท่านี้ไม่เคยใช้แบบอื่นเลยประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันเลยค่ะโอเคค่ะ ก็เห็นรูปลักษณ์อย่างนี้ใช่ไหมบราที่เราใส่เนาะคือจูนจะบอกตรงว่าจูนใช้บราแค่สามรูปแบบเท่านั้นเลยคือไม่ใช้แบบอื่นแล้วนะคะ ก็คือเป็นลักษณะคือเป็นบราแบบปีกนกอย่างนี้ นี่เป็นบราปีกนกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นบราแบบปิดจุกปิดจุกแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะจูนขอเรียกว่าเป็นแบบกึ่งๆชุดในกัน ก็คือเป็นบราแบบอย่างนี้ คือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ติดเข้าอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรอ่ะเออจำชื่อไม่ได้แล้วเคยซื้อมากับเพื่อนอะประมาณนี้นะคะ เป็นบราที่แนบเนื้อ ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมีทั้งแบบสีดำแล้วก็สีขาวสีครีม เออประมาณนี้ก็ลองไปหาซื้อดู ซึ่งบราพวกนี้จูนมีการใช้แบบแตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะเรามาพูดถึงบราตัวนี้กัน อันนี้เขาเรียกว่าอ๋อจูนเรียกว่าบราตัวนี้นะคะว่าเป็น locking bra นะคะ คือจริงๆมันบางตัวนะคะ มันอาจจะมีสายอย่างนี้มาให้ด้วยนะคะ ให้เราแบบเออเนี่ยเสียบๆอย่างนี้อ่าตรงนี้นะคะก็จะมีปลาในตัวให้นะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นแถบตรงนี้เห็นปะมันจะเป็นเหมือนกาวเหนียวที่แบบให้เราแนบเนื้อเราตัวนี้เป็นกาวที่ดีมากเลยนะ คือทุกคนมันไม่ได้ช่วยทำให้แบบว่าเหงื่อออกแล้วมันจะหลุดหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็แบบทำให้เรามันแนบเนื้อหนังเราแล้วก็ใส่ได้ง่าย คือบราชนิดเนี้ยที่อยากจะแนะนำก็คือ locking bra ตัวเนี้ยควรเลือกไซส์ที่มันเหมาะกับตัวเองจริงๆอะที่มันแบบอย่างเงี้ยตัวเองจริงๆไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบหลวมกว่าเรานิดนึงอะไรเงี้ย สมมติว่าชุดในที่มันมีสายปกติมันอาจจะใส่หลวมได้ถูกป่ะอ่ะเพราะไม่มีใครเห็นของเราบ้าง มันก็จะอยู่ในแบบหน้าอกเราแบบพอดีหลวมมากไม่หลวมมากใช่ไหมอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเป็น locking bra แนะนำว่าให้เอาแบบว่าพอดีกับตัวเอง จูนเคยซื้อแบบปกติเนี่ยจูนเป็นคนหน้าอกแบบสามสี่อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะแล้วจูนอ่ะก็แบบชุดชั้นในอย่างเงี้ยเวลาเราซื้อก็จะแบบสามสี่ สามสี่ทั่วไป แต่พอวันนั้น locking bra เรามาเลือกในไซส์ที่เป็นไซส์แบบปกติของเรา ปรากฏว่าตัวนั้นน่ะหลวมหลวมนิดนึง เออหลวมแบบนิดนึง แล้วตรงนั้นมันเป็นแบบใสๆอ่ะ เออ ด้านหลังอ่ะ แล้วแบบอาจจะเพราะเป็นสายใสด้วยหรือเปล่าไม่รู้ หลังๆมานะคะ เวลาซื้อ locking bra จูนจะซื้อที่มันเป็นไซส์สามสองหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเกาะแบบถึงมันมันจะแน่นบ้างบางทีอ่ะ แต่ว่ามันแบบมันพอดีอ่ะ คือจริงๆสามสี่มันพอดีไหม มันก็มีตัวพอดีแต่ว่าบางร้านอะจูนรู้สึกว่ามันไม่ได้มาล็อตเดียวกันอะอย่างเช่นเนี้ยจูนซื้อสามสองแต่ว่าอีกล็อตที่มาอีกสองตัวจูนมีสามสี่แล้วมันพอดีกับจูนมากจูนเลยอยากบอกว่าเอาจริงๆนะเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าไซส์แบบล็อตผลิตหรือแต่ละบริษัทอะเขาออกมาแบบไซส์เท่ากันหรือเปล่านะคะมันอาจจะแบบนิดนึงบ้างที่มันแบบไม่มีความเท่ากันอะไรเงี้ยแต่ก็เออก็ซื้อในเรื่องแบบว่าจูนจะชอบซื้อแบบที่มันลงไซส์กว่าตัวเองนิดนึงนะคะหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าไปเลือกซื้อที่ร้านเลยนะคะเออจะไม่ค่อยชอบสั่งถ้าเป็น locking bra นะแต่จริงๆสองสามตัวที่สั่งมาคือมีตัวหนึ่งอะซื้อมาจากตลาดนัดอินเตอร์โซนนะคะของมอทอเนาะเออก็เลยใส่แล้วมันก็ได้พอดีตอนนั้นอะเป็นเบอร์สามสี่พอดีมากแต่พอสั่งอีกตัวที่ Shopee อะจูนซื้อสามสองแบบพอดีมากอันนี้ก็คือสามสองก็แบบพอดีมากเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบ อาจจะคนละล็อตผลิตอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจซึ่งเสื้อแบบนี้นะคะก็คือเป็นล็อกคือมันจะใส่ประมาณนี้ใช่ไหมนี่อย่างนี้จูก็จะใส่ได้แบบพอดีตัวนี้เลยนะคะ ก็คือจะใส่ได้เหมือนกันกับเสื้อตัวนี้จริงๆ locking bra ตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้กับทุกชุดเลยนะคะที่เราไม่ต้องการที่จะเห็นสายเนี่ยที่ชุดเนี่ยที่เราบอกว่าเอ้ยรู้สึกว่าแบบไม่อยากมันเห็นสายสายสมมติเป็นชุดในใช่ไหมก็ไม่อยากเห็นสายก็ใส่ปิดไว้อย่างนี้คือก็ใส่ก็ได้ทุกหลายชุดไม่ว่าจะเป็นชุดตัวอย่างนี้นะคะก็สามารถเลือกใส่ได้ที่มันเป็นสายเดี่ยวสปาเกตตี้ so sexy อย่างนี้นะคะก็นี่ก็ใส่ได้ค่ะสวยดีแล้วก็พวกชุดที่มันแบบเป็นลายปัดไหลอย่างนี้นะคะก็สามารถใช้แล้วก็ใส่ได้เหมือนกันจ้ะรวมไปถึงนะคะชุดเล็กๆเนี่ยพวกแบบขอบขอบเล็กๆอ่ะมันจะอยู่แค่ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมขอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากอยากใส่ปีกนกก็โอเคใส่ได้แล้วก็ให้มันลงมาคือการใส่บาร์ปีกนกหรือบาร์พวกนี้มันเป็นการจัดเต้าได้ด้วยนะเต้าหน้าอกเราอะเออให้มัน control ได้เนาะก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะอ่ะเรามาพูดถึงแบบที่สองที่จูนชอบใส่ก็คือเป็นลักษณะของบาร์ปีกนกซึ่งบาร์ปีกนกจริงๆอ่ะมันมีหลายรูปแบบมากบางทีก็เป็นรูปเหมือนหูกระต่ายแล้วก็แบบแปะตรงหน้าอกอย่างนี้ใช่ปะหรือมันเป็นหลายรูปมากลองไปหา search ดูนะคะส่วนตัวจูนเวลาจูนเลือกชุดชั้นในพวกแบบบาร์อะไรอย่างเงี้ยจูนจะเลือกเป็นสีครีมนะคะคือเคยซื้อสีดำมาแล้วแล้วรู้สึกว่าคือแต่ก่อนอ่ะก่อนที่เราจะมาเลือกใส่บาร์อย่างเงี้ยเราชอบซื้อบราแบบที่มันทรงแบบสีดำเออใส่แล้วมัน so sexy ถูกปะเออก็รู้สึกว่าพอเราเริ่มมาทำจุดเนี้ยมันแบบว่าบางทีมันใส่ดำไม่ได้มันไม่สวยบางทีเราอยากให้ชุดเราแค่ชุดเราเด่นอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าที่บาร์เราจะมาเด่นกว่าชุดมันก็ไม่ได้นะคือจูนนะว่าให้เลือกบาร์ที่มันเป็นสีที่มันแบบเหมาะกับตัวเองอะเออที่มันเป็นสีแบบเข้ากับผิวเราอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำสีครีมจริงๆทุกคนเออหรือสีที่มันอ่อนๆอะเบจอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปหาซื้อดูนะคะก็ตัวนี้นะคะคือลักษณะของบาร์ปีกนกเนี่ยตรงนี้นะคะมันจะมีตะขอตรงนี้เลยนะคะเพื่อให้เรานะคะได้ใส่แบบมันลงล็อกอย่างเงี้ยอ่าเพื่อให้เราได้ใส่มันลงล็อกเงี้ยปุ๊บมันก็จะอย่างนี้ เห็นปะ เพื่อให้เราใส่ล็อกให้มันเกาะติดกับหน้าอกของเราแล้วตรงเนี้ยเห็นปะคือมันจะมีจุดเนี้ยเป็นเหมือนกับ เป็นตรงกลางอ่ะเออเป็นตัวที่แบบสีแบบเนี้ยเป็นผ้าๆซึ่งอ่ะจะลองให้ดูเลยแล้วกันนี่เห็นปะ ตรงกลางๆตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยนะมันมันจะแบบว่าให้ใส่พอดีตรงหัวจุกนมเรานะคะเวลาเราใส่อย่างนี้ใช่ปะเราก็แค่ control ตรงหน้าอกของเรานี้ให้มาใส่แบบตรงนี้พอดีอ่าแล้วเราก็เอาตรงนี้มาใส่ให้แบบมันพอดีในระดับหนึ่งอ่ะแล้วก็เกี่ยวเข้าหากันแล้วพอเกี่ยวเข้าหากันปั๊บมันก็จะเป็นทรงขึ้นมาก็คือบาร์ปีกนกข้อดีของมันก็คือเป็นการติดแล้วก็มันจะดันทรงหน้าอกของเราได้ด้วยนะเออคือรู้สึกว่ามันสวยดีในการแบบจัดหน้าอกให้มันสวยแต่จะบอกว่าบาร์ปีกนกเนี่ยก็ไม่ได้สามารถใส่ได้แบบรูปแบบเดียวนะคือมันก็ใส่ได้แบบรูปแบบแบบรูปแบบอย่างนี้บ้างอ่าให้แบบอาจจะเป็นชุดแบบแหว่งแหว่งลงมาตรงนี้ใช่ปะอ่ะตรงนี้เลย อ่ะก็จะใส่อย่างนี้ได้บ้างแล้วเราก็แบบเออออกมาแบบจัดหน้าอกเราดีๆอะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เออคือจริงๆแบบนกสามารถใส่ได้ประมาณแบบหลายรูปแบบมากจูนก็แบบบางทีจูนก็ไม่ค่อยรู้ช่วงหนึ่งอะแล้วจูนก็แบบเออมีเพื่อนสอนว่าเออจริงๆมันใส่ได้แบบหลายรูปแบบอะไรแบบนี้นะคะบาร์ปีกนกเนี่ยสำหรับจูนนะจูนใช้ได้เกินสิบครั้งแต่จูนจะชอบใช้ประมาณแบบไม่เกินสิบบอกว่าแบบเออไม่ถึงสิบก็ทิ้งอะเพราะว่าจูนแบบเป็นคนที่เหงื่อไม่ค่อยออกแล้วจูนเป็นคนที่เวลาใช้บาร์ปีกนกเสร็จอะจูนจะเอาไปล้างล้างเลยนะคะแล้วก็นำมาตากให้มันแห้งแล้วก็ค่อยติดอีกใส่ๆตรงนี้นะคะให้มันแห้งก่อนนะเออประมาณนี้แต่ถ้าใครเป็นคนที่เหงื่อออกจูนแนะนำว่าใช้แล้วก็ทิ้งเลยค่ะมันก็เสี่ยงเกิดเชื้อราเหมือนกันนะความรู้สึกอะเออเพราะว่าเพื่อนที่เคยแบบเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมันก็บอกว่าแบบว่ามึงถ้าแบบมึงใช้บาร์ปีกนกแล้วมึงเป็นคนเหงื่อออกง่ายครั้งที่สองมึงใช้ไม่ติดแล้วนะเพราะว่าแบบเหงื่อมันอยู่ในนี้หมดแล้วอะไรเงี้ยก็คือใช้แล้วก็ทิ้งเลยแต่ถ้าใครที่เป็นคนไม่ได้เหงื่อออกมากอะจูนว่าก็ใช้ได้หลายรอบนะแต่ก็อยู่ที่ว่าความสะดวกขึ้นอยู่ที่กาวมันอะไรเงี้ยแต่ก็ใครที่ไม่ใช้ก็เป็นผลเหมือนกันคือจูนเคยทิ้งบาร์ปีกนกแบบหลายเดือนอะคือไม่ค่อยได้ใช้น่ะเออแล้วแบบจูนอะรู้สึกว่ากาวมันอะไม่โอเคกาวมันแบบไม่เหนียวแล้วก็ต้องทิ้งนะคะเออคือแบบว่าจูนรู้สึกว่าไม่อยากให้มันทิ้งไว้หลายเดือนจนเกินไปก็ลองหันมาใช้น้องบ้างนะคะส่วนเรื่องบาร์ปีกนกถามกับเสื้อตัวนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะเสื้อประเภทพวกนี้นะคะเช่นแบบอย่างเงี้ยอ่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะนี่ที่มันเป็นสามแบบอย่างเงี้ย อืมก็ใส่ได้นะคะแต่อาจจะระวังเรื่องปีกมันอาจจะขึ้นมานิดนึงคือเราต้องอาจต้องแบบจัดทรงใหม่นิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเวลาจัดเต้าอ่ะเราชอบจัดเต้าไปใกล้จักแร้จนแกเวลาแบบอีเนินสูงของเราอ่ะเราชอบจัดให้มันแบบเอออยู่ใกล้ๆจักแร้เออเนี่ยเป็นประจำเลยนะคะแล้วเวลาใส่ชุดอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอ่าจัดทรงดีๆหน่อยนะคะอืมชุดแบบนี้นะคะก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ชุดแบบที่จูนใส่วันนี้นะคะก็สามารถเลือกใส่ได้เหมือนกันเลยค่ะเออก็บาร์ปีกนกมันง่ายหรือเสื้อแบบนี้นะคะที่เขาฮิตผ้าเรยอนกันนะคะตอนนั้นนะคะจูนเลือกใส่เป็นบาร์ปีกนกนะอย่างนี้ชุดตัวนี้เลยจูนเลือกใส่เป็นบาร์ปีกนกแต่จูนมีความรู้สึกว่าตอนที่ใส่อ่ะทำไมถึงเลือกใส่กับบาร์ปีกนกเพราะว่าบาร์ปีกนกมันสามารถจะส่งได้จูนรู้สึกว่าเสื้อผ้าแบบเนี้ยที่เราต้องแบบมาสวมใส่อย่างเงี้ยอ่ะมันควรที่จะจัดนมให้มันสวยอ่ะเออต้องพูดอย่างนี้นะเออมันควรที่จะจัดนมให้เราสวยเออจูนก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นบาร์ปีกนกกันนะจ๊ะแล้วอย่างนึงคือเวลาใส่บาร์ปีกนกอ่ะมันไม่ต้องมาห่วงด้านหลังเลยว่าแบบด้านหลังเราจะแบบจะเห็นอะถ้าเราใส่ตัวเนี้ยใช่ไหม เราก็ต้องห่วงว่าเฮ้ยมันจะเห็นด้านหลังนี้ปะคือจูนก็เป็นนะบางทีตอนที่ใส่ช่วงนึงแล้วแบบว่าเฮ้ยมึงเห็นปะด้านหลังเห็นปะอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นคือใส่ที่แบบป้องกันแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเออประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนแบบที่สามนะคะเป็นแบบที่ตอนแรกจูนเอะใจกับการใส่มากแล้วจูนรู้สึกว่าเราควรที่จะใส่จริงๆหรือไม่นะคะก็เป็นตัวนี้เลยค่ะแผ่นแปะจุกซึ่งแผ่นแปะจุกตัวนี้มันก็มีหลากหลายลวดลายมันจะมีแบบวงกลมแบบดอกไม้อะไรเงี้ยอะอย่างเช่นวันนี้จูก็ใส่เป็นแบบแปะจุกมานะคะจูรู้สึกว่าทุกวันนี้การแปะจุกมันง่ายมากนะคะแปะจุกเนี่ยก็มีลักษณะที่เหมือนคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าข้อเสียของแปะจุกก็คือไม่จัดทรงนะคะแค่แปะจุกนมเราเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอะถ้าสังเกตนะตรงหน้าอกเรามันจะไม่มันจะเป็นหน้าอกแบบปกติมันไม่ได้จัดทรงสวยแบบมันเราดันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอะแปะจุกแต่จูรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างสบายทุกวันนี้คือแบบทำอะไรคือแบบสบายมากกับการแปะจุกคือเราไม่ได้จำเป็นถึงแบบคิดถึงชุดชั้นในแบบที่เราใส่ก่อนหน้านี้แล้วถามว่าใส่ไหมจูก็ใส่ทุกวันนะชุดในที่แบบเราเคยใส่ที่มันมีสายแต่ว่าพอมันมีชุดอย่างเงี้ยขึ้นมาเธอทำมาขายให้เราอะเราก็ต้องใส่บาร์ที่มันให้กับเธอได้ถูกปะเออส่วนใหญ่เสื้อผ้าอย่างงี้นะคะจูนอะอยากจะแนะนำกับพวกที่แบบว่าชุดที่มันมีความแบบแหวกลงมาอย่างเงี้ยแหวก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 แล้วรู้สึกว่าเราจะต้องแบบโชว์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือโชว์นิดนึงแล้วมันใส่ยากนะคะจูนก็แนะนำเป็นแปะจุกจริงๆอ่ะเสื้อผ้าแปะจุกนะคะที่จูนอยากจะแนะนำนะคะก็คือถ้าพูดถึงนะคงจะพูดถึงตัวนี้แล้วกันเพราะว่าเป็นตัวแบบอย่างนี้นะคะจริงๆมันเป็นเหมือนบาร์อยู่แล้วคือบางคนนะที่จูนรู้จักอะเขาก็แบบไม่ใส่แบบแปะจุกไม่ใส่อะไรนะเขาก็จะใส่อย่างนี้เลยเพราะว่าจริงๆอะพอลักษณะชุดตัวนี้นะคะถ้าใครเห็น Shopee เนาะก็จะดังอยู่มีขายถ้ามีสีดำก็สีขาวอย่างเงี้ยมันก็จะแบบใส่ไปเลยอย่างนี้นะคะมันก็จะมีความเออใส่อย่างนี้ไปเลยเห็นปะ อ่ะ โอเคจริงๆตัวเนี้ยจูนรู้สึกว่าโดยรวมของเสื้อผ้าตัวเนี้ยมันเป็นแบบเป็นบราของมันมาในตัวเองอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยเราไปใส่แปะจุกใส่อะไรอย่างนี้ไปอีกแต่ก็มีคนประเภทจูนรู้สึกว่าเราเป็นคนติดใส่ชุดชั้นในอยู่แล้วจูนก็เลยเลือกจูนจะใส่แปะจุกอย่างเดียวนะคะกับการใส่เจ้าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างลึกนะคะถ้าจะใส่บาร์ปีกนกมันอาจจะเห็นจุดที่เรามาเกี่ยวตะขอกันตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่สวยอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็คือเป็นชุดที่ไม่มีการจัดทรงหน้าอกนะคะรวมไปถึงนะคะชุดตัวนี้นะคะที่จูนก็อยากจะแนะนำคือตัวนี้เป็นชุดของโพเมโลนะคะจูนอะใส่บ่อยเพราะจูนชอบมากนะคะแต่เคยเคยใส่บาร์ปีกนกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะปรากฏว่าตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นช่องอย่างเงี้ยอ่ะเห็นปะคือมันเห็นตะขอปีกนกเนี่ยเวลาใส่มันจะเห็นตะขอปีกนกเพราะฉะนั้นอะเสื้อตัวเนี้ยเวลาจูนใส่นะคะจูนจะใส่กับเป็นแปะจุกอย่างเดียวเลยคือคือแปะจุกอะมันจะง่ายกว่าแปะแปะครั้งเดียวนะคะก็คือสวยไม่ได้จัดทรงแต่คือใส่แล้วไม่โป๊เลยนะไม่โป๊เลยนะคะรวมถึงเสื้อโพเมโลอีกตัวหนึ่งนะคะที่จูนใส่ไปงานรับปริญญาด้วยเหมือนกันก็อีกโพเมโลตัวนั้นก็เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบไขว้เหมือนกันเลยนะคะก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันมีนมเองโดยอัตโนมัติอะเออมันมันมีนมเองก็รู้สึกว่าใส่แล้วสวยจริงๆหรือจะเป็นเสื้ออีกประเภทนึงคะคือเป็นเสื้อประเภทนี้ทุกคนนะคะอาจจะมองว่าเขาเป็นเสื้อธรรมดาแต่มันมีความว่ามันเป็นด้านหลังอย่างนี้นะคะ อ่ะ อ่าอย่างนี้ด้านหลังนะคะเออเราจะใส่ชุดยังไงจูนก็แนะนำว่าเป็นแปะจุกง่ายกว่านะคะ คือช่วงตอนที่จูนไปงาน festival สงกรานต์จูนใส่เป็นแบบบราสามสายเพราะจูนจะเน้นว่าบอกว่าเวลาบราบางทีอะเราอยากโชว์บราใช่ไหมการที่เราอยากโชว์บราเนี่ยเราก็ต้องเลือกบราที่มันสวยๆหรือแบบสไตล์ที่เขาแบบใส่โชว์ๆกันตอนนั้นจูนแบบช่วงนึงมันฮิตบราสามสายกันเคยเห็นปะอ่ะจูนก็เลยใส่กับบราสามสายไปเพื่อให้มันโชว์บราไปเลยแต่ใครรู้สึกว่าไม่อยากโชว์อยากโชว์แผ่นหลังก็จูนแนะนำนะคะให้ใช้แผ่นแปะจุกจูนรู้สึกว่ามันง่ายดีแล้วมันเหนียวมันเหนียวกว่าเออบางทีแบบจูนเคยใช้กับอันเนี้ยบาร์ปีกนกแล้วกับน้ำอ่ะเวลาน้ำมันโดนอ่ะมันแบบมันเร็วมากเลยอ่ะแบบมันมันจะมีความเร็วอ่ะแต่ว่ามันมันก็แล้วแต่แต่ละยี่ห้อนะบางยี่ห้อก็คือทนและเหนียวมากจริงๆแต่จูก็อยากให้คุณระวังมากๆนะคะอันนี้คือเป็นเคล็ดจากเพื่อนของเพื่อนอะเล่าให้ฟังว่าเวลาเลือกบาร์ปีกนกหรือเลือกแผ่นแผ่นแปะจุกอะแต่ละร้านอะจูไม่รู้ว่าเขานำมาจากล็อตบริษัทไหนยังไงเลือกร้านดีๆนะคะแล้วก็ดูกาวดูอะไรจริงๆบางทีเห็นแต่ของถูกจูก็ซื้อราคาสิบยี่สิบบาทมันไม่แพงเพราะว่าแต่ว่าจูอยากให้ระวังคือเพื่อนอะเขาแปะจุกไว้อะจนหัวนมลอกเลยอะตอนลอกเพราะกาวมันเหนียวมากก็รู้สึกว่าถ้ากาวไหนที่มันเหนียวมากๆไม่ควรที่จะนำมาติดบนผิวหนังของเรานะทุกคนเสี่ยงต่อการหัวนมลอกมากๆจริงๆเออเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรนะคะเออ ก็เลือกซื้อเลือกหากันดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปแนะนำบรานะคะที่จูนใส่ทั้งหมดสามแบบนะคะก็คือเป็นแบบ locking bra แบบปีกนกแล้วก็แบบแปะจุกซึ่งสามแบบจูนใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะอยากแนะนำว่าใครที่สนใจแล้วก็หาซื้อควรใส่เสื้อผ้าไงควรแนะนำยังไงก็คือบอกในคลิปนี้หมดแล้วทุกอย่างจูนซื้อมาจาก Shopee ทั้งหมดหรือถ้าบางทีที่อยากสั่งคือไปซื้อที่ฟิวเจอร์นะคะแล้วก็ไม่ก็ตลาดอินเตอร์โซนนะคะที่มอทอนะคะก็จะซื้อแค่สองที่แค่นั้นเพราะว่าใกล้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าตลาดแถวนี้เขามีขายอีกหรือเปล่าเนาะก็นั่นแหละใครสนใจก็สามารถลองไปหาเลือกซื้อดูเพราะว่าจริงๆอะ search ไปใน Shopee ก็คือรู้เลยว่าบาร์ปีกนกแบบแผ่นแปะจุกอะมีทุกร้านราคาใกล้เคียงกันตั้งแต่ถูกยันแพงเลยนะคะก็ลองไปหาซื้อดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะจูนไปแล้วค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จูนด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ